โอเค ไม่แน่ใจนะฮะว่าอันนี้ใช่ภารกิจหลักไหม
Don't look too good. Where the fuck is JB?
แต่ก็โอเค
Smoking?
มันมีแต่อยู่ในแผนที่อันเดียวนะครับ ก็เลยมานะฮะ
You know what I'm saying? Almost.
โอเค
Whatever.
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ทำเลย
JB, look, everything. He gonna lose the house,
แต่ก็มาคุยกับ คนนี้ก่อนนะฮะ
you know what I'm saying, the business, everything.
เผื่อได้อะไรทำ
And you his cousin, nigga.
นะครับ
You said you was gonna help.
He ain't my cousin.
มา โอเคมันจะให้ผมทำอะไร
Whatever, if that's how you feel.
ก่อน
The fuck do I know about towing cars?
Look, it's easy. If JB can do it, you can do it, for fuck's sake.
โอเค โอเค
Come on, I'ma show you. Come on. Shit.
All right, then.
เอาไง ทำงานอะไรว่ามา
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
อะไร มันต้องตามผมมาเหรอ
Nigga, you
โอเค ใกล้ๆครับ
need to slow it.
มา ขึ้นรถกัน เอารถนี้ไปลากอะไรวะเนี่ย รถไปลากรถแน่นอนครับ โอ้โห มึงเดินแบบชิลเกินนะป้า โอ้ มึงก็ล้มอีก <laughs> รีบขับเกินครับ แม่ชนป้าเลยนะฮะ ถอยหลังประตูฟาดหน้าป้าอะไรเงี้ย
Yo, we
โอเค ให้เราไปนู่นเนาะ ให้ผมแวบเลยแล้วกันนะฮะ ขับรถมันช้าครับ เสียเวลา อะไรเงี้ย
on that like ugly on your mama.
โอเค teleport บลึบไปเลย โอ้โห เหยียบรถ
Like ugly on your mama.
เหยียบรถ <laughs> โทษทีเพื่อน พอดีผมขับ เหยียบไป
It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB.
โอเค เราลงไงวะ อ๋อเนี่ย ลงแบบนี้เนาะ เกี่ยว
A bucket. This one should be easy.
เกี่ยวรถ โอเค เกี่ยวรถครับไป
Okay, we are in, baby.
พ่อแม่พี่น้อง
Let's get this back to the lot.
ไปเลย เกี่ยวไป เลย ถ้าผมแว็บนี้
This was not how I saw my day going.
มันจะไปแค่รถผมปะ ใช่ไหม ผมว่าไปแค่ รถผมนะ
What you doing to that car back there?
เพราะฉะนั้นก็ลากแมงเลยละ กันโอ้โห
So I ain't seen you around the hood much.
เยอะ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 อย่า
I've been trying to branch out.
หลุด อย่าหลุดนะมึง อย่าหลุด
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
แม่ขับแรงก็ไม่ ได้
Oh, nigga got airs now.
ไม่เป็นไรครับ แต่เราก็จะ ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะ
I remember you before you was a one
ทำได้ครับ ชนแม่งเลยแล้วกัน
Franklin.
ใครขวางทาง
You was a wannabe when you just was.
เกะกะ เกะกะออกไป โอ้ เรียบร้อยครับ กูเล่นอะไรของกูเนี่ย <laughs> รีบเกินครับ รีบเกิน โทษที แม่กูเล่นอะไรของกูวะนี่ชิบหายแล้ว โอเค เอาดีๆครับรอบนี้ เอาดีๆ <laughs> ผมเล่นเยอะไปอ่ะ บางที โอเคนะ
Yo, we on that like ugly on your mama.
มา teleport ครับ ไป โอเค ไป
It's Tanya, fool, and my boy Franklin.
เอาดีๆครับ รอบนี้
We filling in for JB.
มา เกาะรถ เรียบร้อยครับไป
Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
ไปเลยแล้วกัน แต่ว่ารถคันนี้มันก็ไม่ยอมหลุดนะ
This was not how I saw my day going.
ไม่ว่าผมจะชนแค่ไหนมันก็ไม่ยอมหลุดนะ เอาตรงๆ
Watch it, Franklin. Gonna be none of that car left.
โอเค โอเค กูจะไปไงเนี่ย เอ้ย ลุมเสียตอน โอ้ เพลงมันก็เล้าใจกูเหลือเกินนะฮะ
So I ain't
โอเค ตรงไปเรื่อยๆ
seen you around the hood much.
นะฮะใจเย็นๆครับ รอบนี้ใจเย็นๆ
I've been trying to branch out.
ผมต้องใจเย็นๆนะฮะ บอก ตัวเองนะครับ
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
ให้ ใจเย็นแต่ว่าใจผมมักจะไม่เย็นแล้วนะฮะ
Oh, nigga got airs now.
ตอนนี้
I remember you before you was a wannabe when you just was.
ชนรถ พลิก 10 ตลบนะฮะ ผมบอกเลย
And I remember you and JB before y'all was dope heads.
ใจไม่ค่อยจะ เย็นเลยเว้ยมา
Shit changed.
You the one all turfed up.
เยอะ เยอะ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 ใครยิง วะ
JB smoking, but he ain't smoking homies.
ใครยิงกู
He out here grinding, towing cars, paying bills.
มึงจะยิงกูทำไม เล่า กูแค่ขโมยรถเอง
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
นี่สถานีตำรวจแล้วยังจะยิงอยู่ไหม โอ้โห10 ล้อ10 ล้อ10
And looking damn fine doing it too, baby.
ล้อครับอันตราย เกินนะฮะ อย่าขวางทางเข้า ผมก็พอ
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Look out the way.
ชน แม่งหน้าสถานีตำรวจเลยแล้ว
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
กัน drop zone บ่โอเคกด H เพื่อ drop นะฮะ
All right, sugar, you can unhook it now.
โอเคกด H เพื่อ drop
I'll see you on the block. Anything you need,
โอเคเรียบร้อยนะ ฮะ
you holler at me.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
Now, where is that fool?
ตอนแรกก็โอ้ผมนี่ปวดหัวกับตัวเองเลยนะฮะ รีบเกินจนไปชนรถเขาพลิกสิบตลบรถเขาระเบิดใส่ตายคู่นะครับอะไรเงี้ย
Come on, man.
แล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงนะ
Yeah, only inch.
คือมันคือพอเข้าใจไหมว่าแบบมันไม่ควรจะแพ้นะภารกิจมันไม่ควรจะพลาดตรงนั้นนะแต่มันไปพลาดตรงนั้นเฉยอะ นะครับ
Bitch ass bullshit.
เราสามารถไปหาไมเคิลก่อนก็ได้นะฮะหรือไปหาแฟรงตัวเอฟแฟรงกินก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปภารกิจแฟรงกินก่อนแล้วกันนะแวบมาเลยนะครับนะ
Of course I
จัดการภารกิจตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะอันนี้คือมนุษย์ป้านะครับที่ชวนกันไปออกกำลังกาย
idea how you go.
<laughs>
Where's I go? I'm a woman. <laughs> Ain't that the truth?
ไปเอาไง เมื่อกี้ผมว่าผมจอดรถอยู่หน้าบ้านนะ
I done done all that I can do.
หน้าบ้าน อย่างเละเลยเมื่อกี้เอารถ10 ล้อมาจอด
But you know how boys are. Wait a minute.
ตอนนี้หน้าบ้านอย่างสะอาด
Ooh, hey, how much further?
<laughs> โอเค
We ain't even gone 5 yards yet. Okay,
ป้าจะไปวิ่ง
I know, I'm just asking.
แต่ว่าออกมาหน้าบ้านก็เหนื่อยแล้วนะฮะ อะไรเงี้ย
Spirit walking exercises body and soul.
ไปป้าชวนกันไปวิ่งไป
All the rage. We are women and we are free.
ไป
Bringing the patriarchy.
ชวนกันไปวิ่งไปป้า
We are women. We are free.
ส่วนผมนี่แบบย่องเข้าบ้านเลยนะฮะ
Damn.
โอเค เปิดได้ด้วย
F, is that your auntie?
อ้าวเพื่อนแม่งมา อะไรตอนนี้วะเนี่ย
Yeah, thank God I missed her crazy ass. She spirit walking this shit now, man.
สวัสดีเพื่อน
That's just her attempts to...
Hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got
อุ้ยน้องหมา น้องหมาตัว ใหญ่
I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on.
หมาพิษบูป่ะเนี่ย
Come where?
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
โอเค เขาบอกว่า
Why the fuck we can't drive?
แบบให้ ไปทำภารกิจ อะไรสักอย่างนะฮะ
Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass.
ก็ ค่อยตามเขาไป
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
ฮะ โอเค โอเค ยังไงต่อดี
Come on, homie. We ain't got all day. Let's go.
เขาบอกให้ตามบักอันนี้
For sure, but what you gotta...
อีกแล้ว ทำไมมึงต้องเดินนำ กู กูต้องเดิน
Kidnapping, fool.
นำมึงไม่ใช่เหรอเพื่อน
That clown D, that OG fool from Ball.
Dog, I told you, no more gangbanging retro vengeance bullshit.
นี่เดินนำผมเลยนะฮะ
I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging.
เฮ้ย เดินนำกูจังเลย
It just look like that. You gotta know the difference, man.
ป้ามองอะไร ป้าป้ามองอะไร
Man, great. My aunt will be very happy, homie.
ป้ามองอะไร ป้ามอง อะไรป้ามองอะไร
She wants me dead anyway, so she can get the fucking house.
ป้ามองอะไร <laughs> หาเรื่องเขาก่อน เลยอันดับแรก
Told you to quit talking shit about your auntie Loco.
นะฮะ
That's my yeah.
ป้ามองอะไรอย่า มอง เข้าใจไหม
I'm just fucking with you. I'm just fucking with
ทีหลังอย่ามองเข้าใจไหมป้าเอ้ยจักบาทสบออะไรเงี้ยชนแม่งล้มเลย
you. You drive.
บังอาจเดินนำกูดีนักไม่แจ็คมาขึ้นรถใกล้ๆก็ไม่กูรีบวิ่งมาเพื่อน รีบขึ้นรีบขึ้น รีบขึ้น
Good dog.
ไปเว้ย ไปโอ้โหเดิน slow motion จริงๆพี่แกนี่ เร็วรีบเว้ยไม่ได้มีเวลาทั้งวันมา
Go up Vinewood Boulevard.
ชนแม่งก่อนเลยนี่เกะกะตา ไกลอยู่นะไกลอยู่นะแวบเลยแล้วกันครับ ไป
Hey, I like your dog, homie.
แวบ
Me and Chop got a lot in common.
เรียบร้อย ครับ สเต็ปเดิม
Your annoying ass.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
มา
Look what I set up.
ไหนดูซิไหนดูซิ
Man, fuck this, man.
อ
You seen Tanisha?
ี
She's straight. It's
คือแบบ มาปล้นเซเว่นกันเหรออะไรเงี้ย
Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude.
โอเค ปิดเพลง
Real serious dude, man.
ซะให้เรียบร้อย
What's up, bro?
โอ้ตีนเจอตีนครับ
Yeah.
เอาไงกับแม่งดี
And you ain't hollering at nothing over here.
ถือปืนลง มาอ้าวจ้าเอกันพอดีปิดหน้าก่อนละกันเดี๋ยวแม่งจำกูได้ว่ากูหล่อเกิน
And so the fuck what, nigga?
มา
It's a million OGs over here.
หวัดดีเพื่อนหวัดดี วัดมันไม่ดีอีนี่มาคุยอะไรกับไอ้นั่น
That's disgusting.
แสดงว่ามาทำธุรกิจสีเทากันอยู่ใช่ไหม
Fun if you gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to CGS.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
เอาไงก่อนเอาไงก่อน
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
เอาไงก่อนเอาไง ก่อน มาดัก ทางออกแล้ว จกปืนขึ้นมาด้วยไงทำไงทำไงต่อ
Oh, shit.
บาริต้า อุ้ยแม่งเบิ้ลใส่หน้าเลยจกบาเลต้าโดนเบิ้ลใส่หน้า เยี่ยมไปเลย มา
Go, get in the van.
ขึ้นรถซะ มันขี่ไปไหนวะ มาเลยอุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเพื่อนกูเพื่อนมึงรีบมาขึ้นมึงจะ slow motion หาพ่อมึงเหรอโอ้ยบ้าเอ้ ย
He on a bike, man. We ain't gonna catch it.
มา
On gangster, we got this.
โอ้ยมา เร็ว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  เร่งเครื่องเลื่อน
It's gonna get bumpy, Chop.
เร่งเครื่องบอกให้พี่เลยกันวู้ฮู้ กูเร็วกว่ามอไซค์อีกตอนนี้โอ้
Creeped up on.
โหโอ้ยโอ้ยมันจวดเลยมันจวดเลยเว้ยเฮ้ย
We could have creeped up on this nigga.
มันจวดเลย เว้ยเฮ้ย
You see yourself, Franklin? You's a big black motherfucker, nigga.
มา
Your creeping days
แล้วเว้ยวู้ฮู้
We flying now.
ยังไงดียังไงดียังไงดียังไงด
You ain't in the zone with that special driver shit you do.
ี โอ้
I'm gonna be real upset, homie.
โห ผมว่าผมเร็วแล้วแม่งเร็วกว่าผมมา The Flash เหรอ
Hey, why we choose this mark, homie?
ฮะมึงคิดว่าเป็น The Flash เหรอโอ้ยโอ้มันโอ้ยมันทำไมมันขับ
I don't know. It's an opportunity.
Man, I don't know.
เร็วจังวะ
We just chasing a bit.
มามึงโกงกูก็ โกง มา
I thought it might have been for a reason.
40,000, nigga. That's
เวนเอ้ย
Man, look at this shit, dog. We chasing another motherfucker on a motorcycle.
ผมชนมันเลย ได้ไหม ชนมันภารกิจจะพังไหมวะ
Give it up.
กูชนแม่งเลยแล้วกันอู้ชนมันไม่ได้ด้วยทุกคนดูดิ
We snatching this dude, we snatching his ass right.
ผม ชนมาแล้วแต่มันก็ โอ้ย อะไรของ แม่งวะเกมมันบังคับให้เราเล่นมั้ง
Remember the homies around the block?
ครับ
Man, the homies is lame.
มา
Yeah, so we not.
กูชนมึงแล้วละกันโอ้
Stop as soon as they ain't around.
ชนตูดไปโดน10 ล้อชนนะฮะ
He got
ไอ้เหี้ยโคตรฮา
Get that fool.
โดน10 ล้อชนในบ้าเอ้ยผมว่าถ้าโดนชนขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตวะ ยิงมันเลยได้ไหมหรือต้องให้รอให้หมากัดมัน อู้รถแม่งก็จังเลยเว้ย ใครบอกมึงขับมาแบบนี้เออ ยิงแม่งเลยละกัน ผู้ประชาชนผู้เกี่ยวข้องก็ต้องไม่เห็นคนเกี่ยวข้องเข้าใจไหม ต้องตามมันไปก่อนครับยิงมันได้ไหมถ้ายิงมันภารกิจจะดับไหมวะ ผมก็ไม่รู้นะแต่ก็ อย่าเพิ่งยิงมันเลยแล้วกันครับ ยิงได้แต่ไอ้พวกนี้นะฮะที่เห็นเหตุการณ์ อย่าเพิ่งยิงมันเลยแล้วกันครับเพราะว่า ไม่งั้นนี้ภารกิจอาจจะล้มเหลวได้ รถไฟรถไฟ ใครบอกให้ขับมา นี่กูยิงเลยแล้วกัน เฮ้ยมีแมวมีแมว นี่แมวโอ้โหแมวแมว9ชีวิตนะฮะ นี่ อันนี้มันก็วิ่งเร็วจังเลยกูว่ากูวิ่งเร็วแล้วนะ เนี่ยมันโดดเกาะจนได้ครับ ผมว่าน่าจะยังไม่ควรจะยิงมันนะฮะ อะไรนะ สลับตัวเป็นหมาได้แป๊บนะ สลับตัวเป็นหมาครับผมอุ้ยกูเป็นหมา หมาล้มครับผมจังหวะนี้ ไป วิ่งไปทางไหน เดี๋ยวนะ สลับเป็นหมาแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง สลับเป็นคน น่าจะอยู่ในตู้นี้ไม่ตู้นั้นวะเฮ้ยกูว่าอยู่ในตู้นี้ มา เปิดก่อนเลยเฮ้ยเนี่ยเปิดออกมาจ้าเอไหมไม่จ้าเอวะ ไม่เห็นวะ เปิด <laughs> เดินชนหมาหมานี่ปิวเลยนะฮะ ไหนดูสิ ตีนอยู่ไหนซิว่าจะแอบฆ่ารอดงั้นเหรอ ไม่เห็นวะ กลับไปเป็นหมาซะ มาอุ้ยได้กินได้กิน กินมันมา รีบเดินดิน้องหมา เดินไม่ทันใจวัยรุ่นเลยเว้ย คือหมามันเดินเองปะคือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะเนี่ยไม่เดินเองนะครับ นั่นไงได้กินแล้วได้กินลางๆไปเร็วน้องไปเร็วเดินไป คือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะคือหมาแม่งเดินเอง นะครับ น้องหมาแม่งไปไหนวะชิบหายแล้ว โอ้ยน้องหมาแม่งไปติดเซิงไม่ น้องหมา โอ้น้องหมา โอ้โหแม่งเอากันแล้วโอ้โห โอ้โหเอากันต่อหน้าต่อตากูเลย <laughs> เอาตรงนี้เลยนะพี่เอาตรงนี้เลย มาเร็ว โอ้โห บอกว่าต้องให้หมาเสร็จก่อนนะ
This ain't time for humping, Chop.
พอ
Come on, man.
หมาบอกว่ากำลังได้ที่เลยกำลังเข้าร่องเลยอะไรเงี้ย
Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy?
นี่
Go, boy. Where the OG at?
ไป มันอยู่นี่ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ไหนพากูไปดิเด้อเอ้ยจะมาเร็ว กลิ่นมันมากลิ่นมันมา ไปดิวิ่งไปดิ คือเร่งมันไม่ได้นะฮะเพราะผมไม่ได้ควบคุมเลยตอนนี้ อยู่ตรงช่องนี้แหละมา
Come on, smell that stinky motherfucker.
มา เปิดดูเดี๋ยวรู้เลย
I got your ass.
จ้าเอ นั่นไงจ้าเอ
Scared of dogs, nigga?
วัดดี my friend
Fuck you and your stupid
ไปกัดแม่งเลยวู้ฮู้ฮู
Don't hump him.
้
Bite his ass, Chop. Get his ass.
กัดมันกัดมันดิ นี่โดนกัดจนได้
Fuck you, man. That bitch just fucking bit me, man. Shut the fuck up. Hey, man, get over here. Oh, shit.
โอเคยังไง ต่อ
Fuck, man. I ain't got no beef
มันต้องลักพาตัวนะฮะฆ่ามันไม่ได้ผมว่าแหละถ้าผมฆ่ามันนี่เรียบร้อยเลยนะฮะภารกิจล้มเหลวอีกละนะครับ
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
ยาก ผมอีกละ อะไรงี้
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
โอเคขึ้นไป
Fucking idiot.
คือการเล่นนะฮะมันอาจจะมีบู๊บ้างนะครับบางทีก็ต้องระวังตัวละครตายเหมือนกันนะซึ่งแบบ
Get this fucking dog away from
ตรงนั้นผมไม่ค่อยจะถนัดอะไรเลยนะครับ มาเราไปไหนกันต่อ
Hey, if you don't train Chop,
โอเคปิดเพลง แล้วเราไปเลยแล้วกันนะ โอเคไปเลยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนะ
he gonna be a lost cause like you, dog.
ผมอยากขับไปถึงแล้วแบบ มันอย่าเพิ่งคัดซีนเลยอ่ะ โอเคแวบเลย
We gonna stash this dude at my spot.
แวบเลยครับแวบเลย สวยครับ
We going back to your crib?
มาไปทางนี้
I've been there when you was in diapers.
Man, shut up, man. You ain't recognize me.
จอดรถตรงไหนวะ
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our 40 stacks.
จอดรถตรงนี้ นะฮะคิดว่า
You ain't gonna pick up shit.
ผม ว่ามันต้องจอดรถตรงนี้นะ
Move. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet. I gotta make a call.
มันไม่มีที่ให้จอดรถเลยเว้ยทุกคนครับ โอเค
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a second.
We want 40,000.
มันยังไม่มีให้ที่ให้จอดครับผมมาเร็ว
Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
เกินป่ะอะไรเงี้ย มันต้องคุยกันเสร็จก่อนอะไร
What the fuck you done done?
เงี้ย
You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
เฮ้ย ทำไมไม่มีที่ให้จอด
Get the fuck out of here.
อ๋อจอดรถแล้วให้มันลง
And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
ทิ้งไปครับทิ้งโทรศัพท์
Fuck y'all. I'll be seeing y'all soon.
ไป
The only reason you been seeing shit cause we been easy on your ass.
ปล่อย บักอันนี้ออกแล้ว โอเค
Remember that, dog.
ประมาณว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ เบียดเบียนซึ่งกันและ
Man, you better start walking, D.
กันเลยมา
This some bullshit. Take me down the cut.
ปล่อยแล้วชนได้ ไหม <laughs> ปล่อยแล้วชน
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
ปล่อยแล้วชนได้วะ แม่กูตามหาตั้งนาน
I was getting What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone.
ผู้ชน ขอโทษครับพอดีรถผมมาแรง
All right, motherfucker.
You the motherfucker.
มาส่งบักอันนี้ที่บ้านครับ
Ballers, they gonna be on you now. The cops gonna be on your
Ass too. Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster.
มาชวนหมาลงมา
You know how I do.
เอาหมามึงกลับ ด้วยอะไรงี้
I can take care of my sizzle.
เออโอ้โห โดน
Motherfuck you kids ain't.
ยกกล้วยให้ยกกล้วย <laughs> เฮ้ยกูไม่อยากกินกล้วยนะเว้ยอะไรเงี้ย แม่มาทำภารกิจกับเพื่อนนี่มันเจ็บใจจริงๆเจ้าเพื่อนบ้าเอ้ย มา เจ็บใจจริงๆมาทำภารกิจกับเพื่อนผมไปทำภารกิจกับไมโครก็ได้เจ้านายใหม่ผม แวบมาเลยโอ้โหกูแวบมาบนบ้านเขาเลยอุ้ยอุ้ยลงมาจากรถแบบเดอะแมทริก
Hey, you, stop it!
What's up, man?
อุ้ย
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
เมีย เกิดอะไร ขึ้นพวกกับเมียทะเลาะกัน
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed. You bullshitting me.
It wasn't like that.
You in?
แต่งตัวอย่างนี้กันเลยนะ
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this mother.
จะอยู่กับเมียกูหรือจะไปกับกูอะไรเงี้ย
Him!
เออ อ๋อมันบอกว่า ไอ้บักอันนั้นมาเอาเมียกูกูยอมไม่ได้โอ้บักอันนี้มึง
You okay, homie? What happened?
มาเอาเมียกูเหรออะไรเงี้ยเออ
Guy bounced my wife is what
ปะโอ้โหแม่งขับรถปูน
Bounced my wife is what happened.
รถขนปูน
Which guy?
โอ้โหจะ สู้รถเก่งได้ไงเนี่ยมา
Guy I'm paying to teach her tennis. Tennis coach?
มา
Oh, that's fucked up, man.
ไอ้นั่นมึงจะไปไหน
You rich dudes, homie.
โอ้ยแม่ง
You know, back in the hood, man, we gotta watch out for the mailman, dog.
หักเลี้ยว ก่อนมึงนะ มึงนะไม่งั้นกูชนแล้ว
Yeah.
อาจนะมึง
I'm a cuckold, a snob, and a fucking cliche.
อาจนะมึง โอ้ยผมแบบ รีบเกินก็ไม่ค่อยจะได้เลยเว้ยอีนั่นบอกว่าจะฆ่าเขานะอะไรเงี้ย
Ain't you looking?
ไม่ฆ่าหรอกกูไม่ฆ่าหรอกกูแค่ส่งเสริมมา
The fucking
ชนแม่งเลยละ กัน
bushy beaver butt fucking hippie cock!
เกะกะ
Fuck, man, I think we lost this thing.
ไม่ไม่ ไม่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 อย่าเพิ่งหาย เอามันหายไปแล้ว
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
โอ้ยทำไมมันหายเร็วจังวะ โอ้โหแม่งหายอย่างเร็ว
Where'd that slimy little white fucker go?
มึงเป็นเดอะแฟตเหรอ
Okay, this is the turn.
โอ้โหมันหายไปอย่างเร็วเลยเว้ยเฮ้ย
Hey, he in one of these fucking houses. Yeah, keep your eye out.
อ๋อนั่นไงมันอยู่นี่
Little prick's up there, look. Oh,
โอ้มันอยู่ข้างบนนั่นเลย เหรอ
yeah, bro's doing all right for himself.
อะไรนะมันแก้ผ้าอยู่บนบ้านมันเลย
Asshole! You ran off before we could settle our debt!
นั่นเป็นบ้านมึงใช่ไหม
Fine! You got the wrong idea, man! Banging married women's a hobby, not a fucking profession.
เออ นั่นบ้าน มึงใช่ไหมมึงบังอาจมาเอาเมียกู
There's a winch
เออ งานนี้ ต้องชำระ
in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
ไป นั่นบ้านมึงใช่ ไหมเดี๋ยวจัด
You finna pull his deck down?
ให้
Hey, that prick pulled my marriage down.
บ้าน สวยอันสวยงามของมึง
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
มาจะได้พังลงก็วันนี้แหละ
Yeah, whatever.
มา
I told you I comped the session, bud.
โอ้โห
Well, there were a lot of freaking sessions, bud.
แอบไป เอาเมียชาวบ้านไอ้เร็ว มา
I'm thinking you were working on more than just her backhand.
นี่
Mandy's backhand has come a long way, bro.
คนเร็วๆแบบอันนี้ก็มี เยอะแยะไปนะฮะในสังคมบ้านเรา
But sometimes it's gotta get worse to get better.
<laughs> ชีวากะวา
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand.
นะครับ โลกความเป็นจริงมันโหดร้ายนะ
On your face. Bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> เรื่องจริงยิ่งกว่าในเกมนะฮะอะไร เงี้ยเออ
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
นะครับ เนี่ยไปเอาเมีย ชาวบ้านมา
We hooked up, man. You come into my house,
แล้วอีนั้นก็สมยอมให้มันเอาด้วยนะ
take my money, and nail my wife?
เออ
Are you fucking kidding me? I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
เอา ไงเอา เนี่ย นี่เมียหลวงมึงเหรอ นี่เมียหลวงมึงใช่ไหม
My bad.
ฮะมึงมีเมียอยู่แล้วมึงไปเอาเมียชาวบ้านได้ไง
Seriously. How fucking magnanimous.
มา
May I please offer you my applause?
จัดไปครับ
You fucking motherfucker! Dude! And we'll see how you like when someone fucks with your shit.
จัดให้แม่มสัก หน่อย ละกัน
Well, hey.
เดี๋ยวกูจัดให้มึง กูจะพังบ้านมึงเว้ย
You got the wrong idea, pal.
นี่ถือว่าเป็นค่าเอาเมียกูแล้วกัน ค่าเอาเมียกู 1,500น้องว่าไงมาบูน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  ดึงดึงบอกเลยว่าดึงกูดึงจนรถกูจะบินได้อยู่แล้วดึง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 นี่ดึง ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆดึงดึงมาดึงมานี่ดึงดึง ดึงมาเดี๋ยวมันก็พังเองนี่พังทั้งหลังครับผม ไม่ทั้งหลังดิครึ่งหลัง ไปเสียตังค์สร้างใหม่นะน้องนะ <laughs> เรียบร้อยครับ
Come on! Fuck, man, fuck!
เรียบร้อยเละตุ้มเป๊ะ
Fuck his ass!
ลาลาเละตุ้มเป๊ะ
But was we really trying to pull that dude house
ไปไหนกันต่อครับ แค่นี้ก็สะใจแล้วเว้ย
Now that's an expensive bitch ass lesson.
แค่นี้ก็สะใจแล้วครับทุกคนโอ้ย
Yeah, he not taking no housewives back to that
นี่ขับรถกระบะไปเองเลยกระบะทำไมมันแรงเยอะจังวะ ขับกลับบ้านนะฮะแต่ผมอยากไปเร็วกว่านี้ทำไงแวบเลยแล้วกันครับแวบเลย นะถอยหลังเข้าบ้านเลยได้ไหม
Mr. DeSanta, what the hell? That's not my house.
Bullshit.
นั่นไม่ใช่บ้านฉัน
Oh, I couldn't afford a place like
อ้าวชิบหายแล้ว
Green light, green light.
ชิบหายแล้วกูไปพังบ้านใครวะเนี่ยมันบอกว่าไม่ใช่บ้านฉัน
Hey, thanks for the
ชิบหายแล้ว
kid. I had no idea.
แต่ขอบคุณมากสำหรับที่ช่วย อ้าวแล้วกูไปพังบ้านใครวะเนี่ย <laughs> ตัวกันนั้นขึ้นบ้านคนมั่วซั่วนะฮะ
I thought I was through with all that.
อะไรของแม่งวะเนี่ย
What the hell's going on? Oh shit, I think we're about to find out.
ชิบหายแล้วมีคนเอาตีนมาเยือนถึงหน้าบ้านเพราะไปพังบ้านเขา
You know who I am?
โอ้โห
You know who I am?
โอ้โหกูจกปืนมายิงมึงเลยได้ไหมเนี่ย
You? You? I think so. Good. I know who you are. I know where
ชิบหายแล้ว
Who are you?
แสดงว่าบักเมื่อกี้เป็นเด็กบักนี่ล่ะ
License.
เป็นเด็กบักจอยสูตรเนี่ยฮะคิดว่าอะไรอะไรดู
Franklin. Maybe help Mr. DeSanta here. Who am I? I think Martin Madrazo.
เอาไงดีครับเอาไงดี
Now maybe give him a little of a background.
ชิบหายแล้ว
Man, Mr. Madrazo is a legitimate
แนะนำชื่อฉันให้เขารู้จักหน่อยซิว่าฉันเป็นใครอะไรงี้
Mexican-American gang and a narcotic
เป็นอเมริกันแก๊งเป็นพวกแก๊งในอเมริกานะมีอิทธิพลในย่านนี้มากที่นายเป็นพังบ้านเขาอะไรเงี้ยก็อธิบายให้กันฟังบางนี้บอกว่าส่งมาอีหนู ถึงเวลาฟาดเข้าไปหนึ่งดอก
Did you
โอ้โหทั้งๆที่กูจะเอาคืนบักอันนั้นแท้ๆแต่กูโดนเองเลยชิบหายแล้ว
down the hillside in Vinewood Hill?
งานนี้ต้องมีชำระ
I thought the owner was banging my wife. Well, that was a strange house for a tennis coach.
ไปทำลายบ้านเขานะพี่นะ
I wasn't thinking straight.
ก็ต้องแบบนี้แหละนะ
Clearly.
แม่ไม่ใช่บ้านมันบ้าเอ้ยทำลายบ้านผิดหลังซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ
Well,
ชีวิตนี้
Natalia will need a hotel
แล้วชีวิตจริงมันก็ไม่ค่อยจะ ต่างจากนี้สักเท่าไหร่นะฮะ <laughs> บางทีมีซวยซ้ำก็มีซวยซ้อนนะฮะ
while you find another business.
แล้ว ผมก็เคยเจอมากับตัวนะไอ้ซวยซ้ำซวยซ้อนเนี่ย
I'm guessing here the rebuild
นะครับ
will be somewhere in the 2.5 million range.
นะ ซึ่ง ในละครในหนังในเกมนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงมากเลยนะฮะ
Great.
ประมาณนี้โอ้โหแม่งถมน้ำลายด้วยเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึง
That's nice.
นี่กูเห็นรถนั้นจะบึ้มรถมึงเลยลุกขึ้นมายิงรถมัน
Damn, you all right?
นี่กูจกปืนออกจากกระเป๋าได้นะมึงเอ้ย
Never better.
หนีไปละ
So what now?
ลองไงต่อ
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
เอ้ยก็ต้องตามน้ำละ
Fuck. Ah, man, I'm mortgaged up to my eyeballs.
บ้าเอ้ย
Look, I only know one way to make money.
เซ็งไปเลยเพื่อน นะ
I'm gonna have to give an old friend a call.
ก็วันนี้ คงเอาไว้เท่านี้แล้วกัน
Lester.
<laughs> โอเคเนาะ ไป
I think he's in town somewhere.
ค่อยว่า กันวันหลัง
I'm gonna have to track him down.
สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้
Just give me a little alone time, all right?
ไปหาพักผ่อน
All right, y'all.
โอเคแล้วเจอกันเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> แปลภาษาอังกฤษแบบขั้นเทพนะฮะไป วันนี้พักผ่อนแค่นี้ก่อนละกันเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ